ลูกมันดิ้น ลูกมันดิ้น
ลูกมันดิ้น <laughs> เพิ่นว่าลูกมันดิ้นว่าซั่น เออ แม่นอีหลีตัวนั้นเบิ่ง ขา ท้องใหญ่แล้ว มันสิออกเดือนหน้านี่ ออกมีนา โอ้ย สิไปไสเนาะคุณนาย นางชื่อว่าทองคำ สาวทองคำ บ่เจ็บ บ่ไข้ บ่ป่วย บ่เป็นหยังจักเทื่อ หนังหนาอีกต่างหาก เนื้อหนังดี ผิวพรรณดี หมู่เป็นโควิดเพิ่นก็บ่เป็นนำหมู่ หมดคอก 16 โต ตอนเป็นโควิดพะนะ เว้าไปอีก ตอนเป็นไอ้ลัมปี นางก็บ่เป็นนำหมู่ เป็นสุโตยกเว้นนาง ตอนนี้นางท้องสิคลอด สิออกลูกเดือนหน้า เดือนมีนา ท้องใหญ่แล้ว เบิ่ง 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 ลูกเพิ่นเบิ่ง โอ้ เบิ่ง ดิ้นจนสวงเนี่ย อยู่ท่าใดหนอ ท้องใหญ่แล้ว ทองคำ